สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม Danganronpa ให้ทุกท่านทราบกันครับผม ห่างหายไปนานนะผมนะสำหรับ channel ผมกับเกม Danganronpa เพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีอัปเดตไง เพราะว่าที่ผมรออยู่ก็คือก็แค่รอว่าเกมมันจะออกมาวันไหนเท่านั้นเอง แต่ครั้งนี้มันมีการอัปเดตบอกมาแล้วผมนะว่าภาคไหนจะต้องรอถึงวันไหนบ้างถึงจะได้เล่น บอกมาหมดทุกภาคเลยผมนะ ไม่ว่าจะเป็นภาค วี สาม ที่ภาคภาษาญี่ปุ่นเพิ่งจะออกไปอ่ะกำลังจะมาแล้วนะมันจะลง Steam แล้วนะไอ้ย่าแล้วก็ภาค Ultra Despair Girl ที่ผมรออยู่ ก็บอกวันที่ชัดเจนแล้ว ตอนแรกไม่รู้นะว่ามันจะมาวันไหนแต่มันบอกไว้แล้วผมนะว่ามันจะมาวันไหน ดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละภาคจะมาวันไหนบ้าง โอเคมาเริ่มกันเลยครับผม แต่ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านที่ส่งภาพนี้มาให้ผมดูผมนะ เพราะภาพนี้มันบอกหมดเลยว่าอะไรมาวันไหนบ้าง ขอบคุณมากครับผมนะ งั้นก็มาค่อยๆดูทีละภาคกันดีกว่า เริ่มจาก Danganronpa วี อาร์ หรือ Danganronpa แบบว่าใส่กล้อง วี อาร์ และก็เป็นภาพสามมิติที่สามารถมองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศา ภาคนี้คงจะไม่ได้เล่น เพราะผมไม่มีกล้อง วี อาร์ <laughs> ผมคงไม่ได้เล่นนะ แต่ทุกท่านก็ไปลองดูใน YouTube ได้ ผมก็คงจะไปดูเหมือนกันแหละ เผื่อใครที่มีกล้อง วี อาร์ ถ่ายลง YouTube อาจจะไปดูหน่อยว่ามันต่างกันยังไง คือภาค วี อาร์ เนี่ยถ้าใครไม่รู้คือมันเอา Danganronpa ภาคหนึ่งมาทำเนื้อเรื่องในภาคหนึ่งอ่ะ มาทำให้เป็นแบบ วี อาร์ คือแบบที่เล่นกับกล้องนี้ได้เท่านั้นแหละ แต่ว่าเนื้อเรื่องก็คือภาคหนึ่งอะแหละ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรพิเศษป่ะนะ แต่เดี๋ยวจะรอดูกันแล้วกัน ใครเผื่อคนที่ใน YouTube อ่ะ น่าจะมีสักคนแหละที่มีกล้อง วี อาร์ อาจจะอัดมา ผมจะรอดูว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อาจมีอะไรพิเศษก็ได้ เดี๋ยวคอยดูครับผม ซึ่งภาคนี้มันจะมาในวันที่ เจ็ด มีนาคม ซึ่งมันก็ออกแล้วนะ เพราะว่าที่ผมลงคลิปนี้ก็ เก้า มีนา มันบอกว่าออก เจ็ด มีนา ก็ต้องมาแล้วดิ นะ งั้นก็รอดูกันได้เลยผมนะ ลอง search YouTube Danganronpa วี อาร์ อาจจะเจอก็ได้คนที่เล่นไปแล้ว <laughs> โอเคครับผม งั้นก็มาดูภาคต่อไปที่จะออก Danganronpa Another Ultra Despair Girl Danganronpa ภาคน้องสาวของพระเอกนั่นเอง ซึ่งเป็นภาคที่ผมรออยู่เลยครับผมนะ ตอนแรกมันไม่บอกใช่ไหมว่าจะมาวันไหน ตอนนี้มันบอกแล้วครับผมนะ ว่าภาคนี้จะมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หรืออีก สาม เดือนต่อจากนี้เท่านั้นครับผม ผมรอเล่นอยู่เลยก็มีเวลาอีก สาม เดือนรอกันได้เลย อย่างที่ผมบอกไปผมนะ เกมนี้ลงปุ๊บ ผม cast ปั๊บเลย ไม่ต้องห่วงครับผมนะ อีก สาม เดือนเท่านั้นรอกันได้ รอเล่นถ้าไม่ไหว แล้วก็มาถึงอีกภาคหนึ่งคือภาค Danganronpa วี สาม ของผมนะ ซึ่งผมบอกตามตรงว่าผมค่อนข้างช็อกนะ ไม่นึกว่ามันจะมาเร็วอย่างนี้เว้ย แปลอังกฤษลง Steam ใช้เวลาไม่ถึงปีหลังจากภาคญี่ปุ่นออกมา ผมตกใจตอนที่ผมทำ live stream Danganronpa วี สาม หลายท่านก็คงจะเคยได้ยินผมบอกว่า โหท่าน กว่ามันจะแปลอังกฤษนะ กว่ามันจะลงคอมนะ กว่ามันจะลง Steam นะ ผมว่า สองสาม ปี ที่ไหนได้นี่ไม่ถึงปีเว้ย แม่งจะลง Steam แล้วแปลอังกฤษแล้วก็อาจจะมีภาคอังกฤษพร้อมด้วย ในวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน มันจะมาที่ยี่สิบหกกันยายนนี้เองไม่ถึงปีเลยอะผมนี่รู้สึกทึ่งมากเฮ้ยมันเร็วอย่างนี้วะก็ต้องขอขอบคุณบริษัทสไปชุนซอฟบริษัทที่สร้างเกม Danganronpa ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นจากการผลลัพธ์ที่แฟนๆให้การตอบรับเกมนี้อย่างดีแน่เลยเพราะว่าช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นช่วงที่สไปชุนซอฟเอาเกมมาลง Steam ไงไม่ว่าจะเป็นภาคหนึ่งภาคสอง ปีก่อนใช่ไหมปีก่อนหรือว่าอีกปีนึงอ่ะที่เพิ่งจะเอาลงมาแล้วถ้าทางจะลงมาแล้วคนตอบรับดีคนชอบมากบริษัทก็เลยได้รายได้มาหรือเปล่าแล้วก็เอามาทำแล้วก็รีบลงภาคต่อไปทันทีแบบไม่รอช้าทำให้ลง วี สาม เสร็จต่อจากภาคญี่ปุ่นได้โดยใช้เวลาไม่ถึงปี เย่ผมว่านี่แจ่มมากเลยนะต้องขอขอบคุณบริษัทบริษัทนี้สุดยอดอะคือผมตอนแรกคิดว่า สองสาม ปีที่ไหนได้ปียังไม่ถึงปีเลยมั้งหรือปีหนึ่งเนี่ยแหละก็ได้เล่นแล้วโคตรสุดยอดอะดังนั้นทุกท่านก็รอชมได้เลยนะแต่ว่าผมจะเล่นทันป่าวะ Ultra Despair Girl มามิถุนามิถุนากรกฎากรกฎาสิงหากันยา คือ พอ Ultra Despair Girl มาปุ๊บนี่ผมมีเวลาเล่นสามเดือนต้องเล่นให้เสร็จก่อนสามเดือนแล้วก็ค่อยไปเล่นภาค วี สาม ต่อทันทีคือมึงลงกระชั้นชิดกันมากคุณจะเล่นทันไหมเนี่ยแต่ปีนี้นี่เป็นปีแห่ง Danganronpa จริงผมบอกเลยเกม Danganronpa หลายๆอย่างนี่ลงมาในปีนี้แบบถล่มทลาย Danganronpa กำลังมาครับผมนะ ไม่แน่ใจว่าจะมีภาคต่อจากภาค วี สาม น่าจะมีอีกน่าจะมีอีกถ้ามันมาขนาดนี้แล้วมันต้องมีอีกนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ซีรีส์ Danganronpa นี่ก็จะอัปเดตและรุ่งเรืองไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหนี่คือยุคแห่ง Danganronpa ของแท้จริงๆ ทุกท่านคึกคักกันไหมผมนี่รอเล่นกันแทบไม่ไหวแต่ว่า Ultra Despair Girl จะเล่นจบให้ได้ในสามเดือนไม่งั้นจะเล่น วี สาม ไม่ทัน อาจจะเป็นงานยากแต่ต้องมาลองดูกันแล้วกันตอนนี้ผมก็ตั้งตารอ Ultra Despair Girl ก่อน เลยให้จบก่อนแล้วค่อย วี สาม ไม่คิดทำไมวะอีกตั้งสามเดือนเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันลองดูโอเคแล้วนั่นคือการรายงานข่าวอัปเดตวันที่เกมจะลงจำหน่ายของ Danganronpa ผมนะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe แชร์และก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่เดียวไปผมนะเอาจริงๆช่วงนี้ผมก็รู้สึกคิดถึงโปรเจกต์ Danganronpa นะผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะหาอะไรมาลงก่อนหรือเปล่าก่อนที่ภาค Ultra Despair Girl จะมาอะไรเงี้ย อาจจะเอา School Mode หรือว่า Island Mode ของภาคหนึ่งหรือภาคสองมาเล่นก็ได้มั้ง ก็ทุกท่านเห็นว่ายังไงก็ลองทิ้งไว้กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะหรือถ้าเกิดมียอดกดไลค์คลิปนี้เยอะผมก็คิดว่าอาจจะมีแฟนๆซีรีส์ Danganronpa สนใจอยู่ผมก็อาจจะมาลงก็ได้กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะเอา School Mode หรือว่า Island Mode มาเล่นฆ่าเวลาก่อนที่ภาค Ultra Despair Girl จะมา ก็น่าจะดีนะโอเคครับผมไว้เจอใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับฝูง